มูลส่วนตัวดีเฮีย มึงกดเข้าไปดูข้อมูลส่วนตัวแม่ง
ไอ้เหี้ย
อาบัง อาบังเลยดี
แล้ว แล้วแม่งแล้วแม่ง
อาบัง
มีเส้นมาม่าแปะด้วย มี มี
น้ำตากูไหล
มีเส้นมาม่าแปะด้วยไอ้เหี้ย
ดูหน้าดิ
ไม่ มึงดู
เฮ้ยน้ำตาไหลไอ้เหี้ย
มึงดูหน้ามันแล้วเหลือกไปดูโปรไฟล์มันอะ <laughs> มึงดูหน้ามันแล้วเหลือกไปดูโปรไฟล์แม่งอะ
เออ
หมุด
อย่าแต่งได้ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
โอ้ยหนาว
หมุดตอนหนัก
อย่าหาแต่ง
<laughs>
นี่แหละตัดอ้อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
คนตัดอ้อย
เหม็นว่ะ
ค้าง
กลิ่นเต่าเนี่ยมันหอมจริงๆ
โปจิกิเปล่าโปจิกิเปล่า
ใครพูดวะ
ไอ้ แต่กูกดกดนี้กดนี้เลย
คือคนบนเครื่อง
กดทั้งหมด
เดี๋ยวเนี่ย
เอา โอ้โห
โดนเนี่ยแหละ
นี่
เวเลิกตามแม่งเลยสัตว์โง่
งง
โกดังไหนเลยก็นี่คือโกดังไหมอ่ะ
อ่ะก็มึงบอกล่อนไปกูนึกว่าไปนู่น
เอ้ยเชี่ยแล้ว
พอตาปืนโตอุ้ยหมวกสาม
ไม่มีปืนไอสัตว์
โง่ตายไปเลย
ไอ้เหี้ยหมวกสามวะ
คนโง่ไม่มีสิทธิ์ใช้เลย
ควาย
หมวกสาม
กูใช้ไปแล้ว มึงนี่แม่ง
ได้หมวกสาม
ไอ้อาม
ก็แล้วมึงไม่ใช่คนโง่อะ
ก็ใช่กูไม่ใช่คนโง่ใช่แล้วเพื่อนใช่แล้วเพื่อน นี่เป็นคำครั้งแรกที่กูได้ยินจากปากมึงแล้วกูรู้สึกดี ปกติ
ก็พูดคำดีๆกับทุกคนจะเว้นมึง
เฮ้ย
โดนเลย
โดนปะ
อ๋อโดน
มึนมึน
เฮ้ยถ่ายรูปกัน
เออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูป
<laughs> ถ่ายรูป
แสงถ่าย เฮ้ย
ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูป
อุ้ย
ถ่าย
เกาะแตก
โอ้ยเลือด มึงดูเลือดไอ้เหี้ยไม่ตายด้วย
เฮ้ย เหี้ยดิ
เอ เอ เอ้ย
เอาไม่นะที่รักเป็นไร
เชี่ยดิ
เอาเป็นอาทิตย์ลัก
มึงนั่นแหละ
เป็นคนควักระเบิดเว้ย
เอาก็ช่วยเพื่อนสิสัตว์
มึงคิดว่ากูหล่อไหมอาม ฮะ มึงคิดว่ากูหล่อไหม
กูไม่พูดกูจะปล่อยกูตายใช่ไหม
ใช่กูจะปล่อยให้มึงตาย มึงคิดว่ากูหล่อไหม เดี๋ยวพูดมา
หลับไม่ได้
พูดมาพูดมาพูดมา อุ๊ย
ถึงว่าแบนเหรอ
เอายี่ว่าตาย
เอ้าไอ้อามได้ ไอ้เหี้ยชุบกูก่อน
ไอ้ปาล์ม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 
บอก แบนเลยนี่
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์ม
แจ้งเลย
ชุบกูก่อนได้ปั๊บ
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์ม
ไอ้เหี้ย
ดูปาล์มเต้นดีเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยนี่มึงได้ ไอ้อ้วนกูตายเฮ้ยเฮ้ยมันมันปาระเบิดแบงค์
แจ้งแอดมินเลย
แบงค์ระเบิดแบงค์ระเบิด เฮ้ยเดี๋ยวคน
นี่
คนนี้เหี้ยคน
แจ้งรายงาน
อืมคน
รายงานแล้ว
เออ ตรงการเล่นเปิดหน้าเปิดมาหน้าหมีเลย
เฮ้ยเจอคนเจอคน ฮะ
คนหรือบอท
นอนแล้ว
บอทไม่ใช่นะ
แล้วคนวิ่งรอบบ้านนี่นี่แบงค์ข้างหน้า บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย บ้านหัวเห็ดอะเห็นปะ
เลี้ยงไปแล้วก็ตาย เลี้ยงไปแล้วโดนยิงตาย
เหรอ อ่าแม่กูชวนมากินข้าว
ฮะ กินอิ่มแล้ว
อยู่ดิ อุ้ย โอ้โหไม่ได้ยิงใคร
โอ้ใคร
<laughs>
เดี๋ยวนะ
มึงอะมึงอะ
ตะโกนมาซะดังเลย
ถ้ากูชนไอ้ปาล์มไอ้ตาไอ้ปาล์มจะตายปะวะ
มึงจอดดิโชเฟอร์มึงจอดดิมึงจอดดิ
ไม่ตายละ
แป๊บนึงมึงกูลองกูลองชนไอ้ปาล์มก่อน
มึงจอดดิ
จาราจิโ
ชนหาพ่อมึงไม่ตาย
เอ้ย
บปุ่มเอาไม่ตายปะ
เออ
ไปดิเฮียเดี๋ยวมึงก็ยิงรถเดี๋ยวไปมึงไปดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ PUBG Lite
พับจีไรมึงเอาปืนยิงมันได้เลย
ต่อยกันยังเจ็บเลยเลย
เออ เยนโด
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กแว้นเด็กแว้น
กูว่ามันเทพจริง
แว้นเก่า นี่จะออกวงทำไมล่ะ
เราไม่ขับแหละ
แล้วก็ลง
งอนงอนนี่ยังไม่ขับเลย
โอ้ไม่ใช่ความยา
ๆปั๊มยาอยู่
จัดสักล้อดิฉัน
ไปแล้วเอาขึ้นทัน
โอ้คือแบบ
ไอ้จอดดิจอดดิจอดดิมีของเล่นมีของเล่น
เอามึง กูลองกูลอง
เดี๋ยวลองกับพ่อมึงเอ้ยมัน
อื ม
น่ะโคตรเท่
เฮ้ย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  ไอ้พวกไอ้พวกที่นี่เด็กแว้นเก่า
พอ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 
ไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ เหยียบดิลองเหยียบดิ
มันจะแตกข้างเดียวไม่ใช่เหรอวะ มันมันชื่ออะไรนะ
แต่หมดเลยไม่ใช่ถ้าเหยียบมันเต็มอ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
ไอ้ กับดักกับดักรถอ่ะ
คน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  จอดจอด
โอ้โอ้ยแตกหมดเลยอ่ะแตกหมดสี่ล้อเลย
คนคนนอนอยู่แบงค์
เฮ้ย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 
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูไป กูไป
นะ แล้วมันนอนอยู่บ้านอ่ะ
มองไม่เห็น
กูไปแล้วไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยทิ้งกูเลย
หอยแบงค์ทิ้งแล้วเหรอ โดดลงหลุมดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูดูต้นทางให้
เฮ้ยเอาบันไดไปดิขึ้นไม่ได้
มัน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 ย้อยมันย้อยระเบิดมา
ไม่โดนไม่โดนกูเห็นอยู่ มันอยู่ตรงไหน
หลังฟางนี่เว้ยกูว่าหลังฟางเนี่ยกูว่าหลังฟางตรงนั้นอ่ะหลังฟางหน้ามึงอ่ะ
เออแบงค์แบงค์แบงค์เดี๋ยวกูรอให้แบงค์ กูรอให้กูรอให้
ก็พูดอยู่ว่าขึ้นไม่ได้
ไม่มึงอ้อมหลังมันดิอ้อมหลังมันเดี๋ยวกูกูรอให้ ระเบิดไอ้ตัด
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยลูกเกี้ยงลูกเกี้ยง
ควายไม่ได้แดกกูหรอก
มาความแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
มันมันมันอยู่ไหน
มาดิมาดิ
นี่ไงมันคามาแล้วน่ะมันคามาแล้วมาแล้ว มันคามาแล้วเห็นไหม
มาดิ
เห็นแล้ว
น่านั่นน่ะ
มึง mark ดิไอสัตว์มึง
คามาเลย
mark ดิมึง mark ดิไอสัตว์
แบบนึงดิไอ้เหี้ย mark ไม่ได้ไอ้ตัด
อยู่หน้าชานเลยเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไง
โดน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 
นี่ไง หายไป
ไม่ตายไม่ตาย
มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย
ไป เฮ้ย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 เพื่อนมา
มีอีกมีอีก
ข้างข้างข้าง โอ้ยแบงค์ยี่แบงค์เห็นปะ
ซ้ำซ้ำไปตัวนั้นก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันไม่มีเพื่อน
มัน มันมาแล้วมันมาแล้วมันคานมาแล้วข้างขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันลงแล้วไม่ใช่เหรอ
มันตายแล้วดินั่นน่ะ
โดน โดนโดนโดน
อยู่ไหนวะ
นั่นน่ะคานมาแล้ว
อยู่ตรงไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตรงฟางตรงฟาง
ในในป่าเลยมันนอนอยู่
สวยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนหลังโดนหลัง
เออเรียบร้อยน็อก
หลัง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 
ไม่ข้างๆไม่ข้างๆข้าง
แบงค์แบงค์ชุบได้แบงค์ชุบได้ชุบได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชุบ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  ชุบด่วนเลยเหี้ยบงมา
หมดยังเหอะหมดยังเหอะ
หมดแล้วตายแล้ว
ไอตัวนั้นตายยัง
เชียรถพัง
กูนี่มันเทพจริง
รถพังไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้แม่ง
ๆไม่น่าเล่นเลย
ไอ้พวกนี้แม่งหนอนหนอนทะเลทราย
เออเหี้ยแม่งมองยากว่ะ
ผู้คาน
ไม่น่า ไม่น่าเล่นเลย เฮ้ยมีคนรับมาแล้ว
ไอ้วงบีบแล้วด้วย
<laughs> ไม่ต้อง
จานหายาด่วนเลยวงบีบแล้ว
อุ้ยปั๊มยาดิเหี้ย
ไอ้ควาย
เอาแล้วมันจบโอ้จบแล้ว
ชิบหายแล้ว
มันขึ้นไม่ได้
วิ่งด่วน วิ่งด่วน
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น
แล้วเล่นอะไรกัน
วิ่ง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  วิ่งเลย มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน เอาเอาเอา first aid อะ ยากระป๋องมี เหรอไหน ตรงรถไหนเล่า กูยังไม่เห็นคนเลย โอเคโอเค อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ มีระเบิดไหม มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนประเด็นอะเราเข้าวงก่อนไหมไอ้ไอ้ปาล์มฉลาดแล้วเนี่ย กูจะเล่นหน้ามึงไงได้ปะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 จะจะโดนยิงจะโดนยิงเสียวเหลือเกินนั่นไงไอ้เหี้ย ไอ ดับเบิลยู มา ไอ ดับเบิลยู มา โอ้กูรอดแล้ว โอ้ มันอยู่ไหนวะกูเห็นแล้ว กูว่าหัวกูแตกอะ กระเป๋า นี่มันมันมัน มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว มันเห็นกูแล้วแบงค์มึงไปไหน <laughs> กูเห็นแล้วมันมี เอ ดับเบิลยู ออกไปไม่ได้มันเล็งกูเลย ไม่เราเรา มาแล้วมาแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
อุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังข้างโดนเอาไอ้เหี้ยยกเลิกปั๊มยาคนดี โอ้โหปั๊มยาเว้ย โอ้ยยกเลิกอีกสัส โอ้ยดาว เออแป๊บนึงนึงชุบกูก่อน เหี้ย เป๊ะหลบดิ
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
โอ้ กูน่าจะตายว่ะ ชุบไม่ได้ด้วยช่างมันปล่อยตายเลย เหี้ย กูรอดูดูไอ้ปาล์มตรงเนี้ยมันชุบไม่ได้ไอ้เหี้ย เอื้อ ไอ้เหี้ย แม่ง กูกดพอกูตายกดดูเข้ามาแม่งเต้นอยู่ โอ้ยเราโลกไปเว้ย เราโลกไปเว้ย ไม่ไม่ ไอ้เหี้ยโดนไหลเลาะโดนโดนไหลทางไอ้เหี้ยใจฮอตไปหน่อย เออใจ ใจร้อนไปหน่อย แม่งโดนไหลทางเหี้ย
นอนมาไหม
ไอ้เหี้ยหนอนแดงไงเฮ้ยนี่ถอดเสื้อทิ้งเลยไอ้ ไอ้ปาล์มระวัง มึงระวังขวามึงมีสไนป์ โอ้ยปาล์มต้องสู้อีกสองคน เอาแล้วมึงบอก มึงบอกขวามือ มึงไม่ต้องหมอบแหละ ไอ้ยิงไม่โดนไอ้โง่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เว้ย สองหนึ่งใช่ที่ ไม่รู้ดิกูรู้สึกว่าเราจะที่หนึ่ง รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราจะที่หนึ่ง มึงปรับยิงทีละนัดดิ ยิงทีละนัดไม่ดีด ไม่ใช่หลังข้างหน้า โอ้ย เออ เออที่สองไอ้เหี้ย ที่สอง คือคือกูแบกสุด เฮ้ย
Wow!
มันกระจอก แม่งเหี้ยลัดลัดเพื่อนไว้ทั่ว <laughs> รู้เด็กกูรู้สึกว่าเราจะที่หนึ่ง
ปีที่หนึ่งปีที่หนึ่ง ปีที่หนึ่ง